สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ วันนี้ผมจะมาทำตามคำแนะนำของพี่คนนี้นะครับ ที่เขาบอกว่าให้เอาซันไลต์แล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับ ผสมกันแล้วก็เอาไปเช็ดกระจกนะครับ และยังมีคอมเมนต์อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับ ที่บอกว่าใช่เลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำตามแล้วครับ ทุกคนแบบนี้ น้ำส้มสายชูลงไปก่อนนะครับ นี่ก็คือน้ำยาล้างจานนะทุกคนที่พี่กิตเทไว้ในกระปุกนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป นี่นะทุกคน เดี๋ยวพี่กิตผสมให้เข้ากันก่อน นี่นะทุกคน เอาละ ทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวนะ นี่ เดี๋ยวมันจะหกนี่ เอาละพี่กิตก็ได้ผสมแล้ว เดี๋ยวเราลองเอาไปเช็ดกันเลยทุกคนว่าจะเป็นยังไง โอ้โห ดูคราบน้ำฝนสิทุกคน วันนี้ก็เกาะเยอะเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ยิ่งช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับ ยิ่งเกาะเยอะนะครับโหดูรถของพี่กิตดิ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการทดลองกันเลย นี่นะทุกคน ชุบซันไลต์ ซันไลต์กับน้ำส้มสายชู นี่ทุกคน ขัดเลย เอาล่ะทุกคนพี่กิตก็จะทิ้งไว้สัก 2-3 นาทีนะครับแล้วเราค่อยมาล้างออกกันนะทุกคน เอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็ครบ 2-3 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่กิตจะล้างออกแล้วนะทุกคน นี่ เอาล่ะทุกคน นี่คือผลของการทดลองเรานะครับ ก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะทุกคน สรุปแล้วก็ไม่ออกนะครับ เนี่ยดูดิ ทุกคนดูดิ เดี๋ยวมันแสงสะท้อนนะครับพี่กิตหาจุดที่ไม่มีแสงก่อนดูสิทุกคน เอาละครับทุกคนสรุปแล้วผลของการทดลองวันนี้ก็ยังไม่ถึงฝั่งฝันนะทุกคนกระจกของเราก็ยังมีคราบน้ำติดอยู่นะครับเอาละครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับใครมีวิธีเจ๋งๆก็เม้นบอกพี่กิตได้นะครับเดี๋ยวพี่กิตจะทำการทดลองให้นะครับถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe พี่กิตด้วยนะครับแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ